กองทัพเขมรเล่นของแรง แจกเสื้อยันต์ลงอาคมแน่น พร้อมปะทะไทยค่ะ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชายังคงคุกรุ่นค่ะ แต่ล่าสุดสิ่งที่กลายเป็นไวรัลไม่ใช่เรื่องของอาวุธหรือว่ากำลังพลแล้วค่ะ แต่ว่าเป็นแฟชั่นใหม่ของกองทัพเขมรที่เรียกเสียงฮือฮาทั้งโซเชียลค่ะ กับเสื้อยันต์สีแดงใส่แล้วทรงอย่างแบดคุณผู้ชม ได้มีการแจกให้กับเหล่าทหารเขมรแบบยกกอง ใช่ค่ะคุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะคะ เป็นเสื้อยันต์จริงๆหลายเพจหลายสำนักค่ะได้ยืนยันแล้วค่ะว่าเสื้อสีแดงที่ดูคล้ายกับผ้ากันเปื้อนเด็กอนุบาลนั้น ผ่านพิธีการปลุกเสกมาอย่างขลังเลยคุณผู้ชม โดยเขาก็ตั้งใจเอามาแจกให้กับเหล่าทหารชายแดน สวมใส่เพื่อป้องกันการกระสุนการระเบิด หนังเหนียวคงกระพันชายชาติชาตรีค่ะ เผื่อว่าไทยมายิงจะได้ยิงไม่เข้า ซึ่งความเชื่อจากสนามรบฝั่งเขมรค่ะ ชาวเน็ตไทยก็พากันแซวกระจายเลยค่ะ ก็เข้าทางเลย บางคนถึงก็บอกว่าโอ้โห น่าจะไม่มีงบแจกเสื้อเกราะ เสื้อกันกระสุนก็คงแพงไป ก็เลยหันมาแจกเสื้อยันแทน ซึ่งที่พีคไปยิ่งกว่านั้นค่ะ ก็คือฝั่งไทยเองเนี่ยพอได้เห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยก็อดไม่ได้ค่ะ อดไม่ได้ที่จะขำนะคะ เพราะมันก็ไม่รู้ว่าเป็นสงครามหรือว่าพิธีไล่ผีกันแน่ บางคนบอกว่าถ้าเล่นของแล้วรอดได้จริง งั้นก็ไม่ต้องฝึกทหารกันหรอก ไปเข้าวัดกันให้หมดเลยดีไหม บางคนก็บอกโอ้โหใส่สีแดงนี่แหละตัวดี เห็นชัดยิงง่ายเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมเห็นแล้วอึ้งไปเลยใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะว่ายุทธวิธีในการใช้สีแดงสดในป่าที่รกเนี่ยถือว่าเป็นการยื่นเป้าชัดๆเลย พอตัดกับฉากหลังค่ะที่เป็นสีกรีนธรรมชาติสุดๆ เรียกได้ว่าถ้าเกิดเป็นเกมเนี่ยนี่ก็คือเป็นการไฮไลท์ตัวเองแบบ auto lock เลยค่ะ ฝั่งไทยหลายเพจนะคะรวมถึงนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคง ก็ยังคงตั้งคำถามค่ะว่านี่เป็นการสร้างขวัญกำลังใจหรือกำลังหลอกตัวเองกันแน่ เพราะว่าในโลกความจริงลูกกระสุนเนี่ยไม่สนยันนะคะ